สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ก็ พาเข้ามาเที่ยวแปลงมูซันคิงนะครับ มูซันคิงแปลงนี้อายุได้ปีกว่าๆนะครับ ปีกว่าๆวันนี้ก็มาพรวนดิน เตรียมขยายระบบรากนะครับ ซึ่งผมก็จะแปลกๆกว่าชาวบ้านหน่อยนะครับ ซึ่งไม่ค่อยมีใครจะมา ยุ่งอะไรกับระบบรากแบบนี้มากมายนะครับ แต่ที่ผมทำเนี่ยก็คือพรวนดินเลยนะครับพรวนดินโดยการใช้รถไถนะครับ แล้วก็ใช้พื้นที่ว่างตรงกลางให้เป็นประโยชน์นะตรงนี้ก็จะ เสียบลำมันนะครับ เสียบมันเอาไว้ขายท่อนพันธุ์ราคาดีมากนะครับ ต้นก็ มีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ แปลงนี้มูซันคิงเนาะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ส่วนแถวนั้นสวยมากนะครับบอกพาไปกว้างๆดู โตเร็วนะครับมูซันคิงเนี่ยโตไว เดี๋ยวผมจะเล่าข้อดีให้ฟัง ในเรื่องของการพรวนดินแบบนี้นะครับ เสียงรถไถดังต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปดูคุยกันข้างหลังดีกว่า เนี่ยอย่างต้นเนี้ยคอยดูการเปลี่ยนแปลงนะครับมัน ที่ยอดไม่ค่อยขยับนะไม่ค่อยเดินนะครับ เดี๋ยวเราพรวนดินตีดินใหม่นะครับทำให้ดินมันโปร่ง แป๊บเดียวนะครับ นี่ตัวอย่างต้นนี้นะครับ เนี่ยผมพรวนไปแล้วนะครั้งหนึ่ง นะครับพรวนไปแล้วครั้งหนึ่งหลายๆท่านสงสัยว่าเอามาไถใกล้ขนาดนี้ระบบรากเขาออกมาหรือยังนะ ก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับ มีบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ถือว่าก็เยอะนะครับ เห็นไหม แต่เสียดายตรงนี้ผมทำเป็นลูกฟูก แต่ถ้าเกิดทำเป็นโคกกลมเนี่ยผมก็จะไถละทางนี้อีกทีหนึ่งนะ เป็นสี่ทิศทางเลยนะครับเนี่ยไถตรงนี้อีกทางหนึ่งแต่ตรงนี้มันเป็นลูกฟูกก็เลยได้ไถแค่รอบข้างนะครับ ไถเสร็จแล้ว ตรงบริเวณนี้นะครับ ผมจะตากดินไว้สัก2 วัน ตากดินไว้สัก2 วัน แล้วก็เอารถไถกลบเข้าไปอีก ทีนี้นะครับ ดินเนี่ยก็จะโปร่งนะครับ มีอากาศมีจุลินทรีย์มีอะไรเข้ามาอยู่เยอะแยะมากมายมีไส้เดือน นะครับ เสร็จแล้วระบบรากเนี่ยจะเดินดีมากนะครับ ก็เอาปุ๋ยอินทรีย์มาใส่พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรเนี่ยเติมเลยนะครับ บริเวณรอบนอกเนี่ยข้างนอกเนี่ยนะครับ ใส่เลยไม่ต้องใส่ไปข้างในนะครับ ใส่ข้างนอกตรงเนี้ย ตรงที่ดิน เนี่ย นะครับ ดินไม่ดีแถวเนี้ย เราเอามาใส่เลยตรงที่แห้งอย่างเงี้ยนะครับ ที่ปลายหัวสปริงเกอร์ออกมาถึง ตรงนี้เราก็ใส่เลยนะครับ ใส่ไปเลยต้นละกระสอบก็ไม่ว่ากันนะครับ ไม่มีปัญหาหรอกนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ข้างในเนาะเราใส่ข้างนอกตรงนี้ หัวน้ำยังเป็นมินิสปริงเกอร์หัวเดียวอยู่นะครับ น้ำค่อนข้างที่จะไม่พอแล้วก็ปีนี้อากาศแล้งด้วยนะครับ เนี่ยระบบรากก็ ยังไม่ออกมาถึงขนาดนี้นะครับ ก็เตรียมรอเลย นะครับพรวนดินรออะไรรอให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ไอ้เรื่องเทคนิคการพรวนดินเนี่ยผมก็ ไม่กล้าพูดนะว่ามัน จะตอบโจทย์ทุกสวนไหมนะครับแต่ผมทำของผมทุกสวนแบบนี้เลย นะครับทุกสวนมีการพรวนดินหมดไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่ผลออกมาก็คือสวยงามมาก นะครับ บางทีการจัดการ ทุเรียนไม่โตเนี่ย การใส่ปุ๋ยก็ไม่ตอบโจทย์นะครับ นี่การมาแก้ไขที่ดินเนี่ยครับ สุดยอดที่สุดแล้วนะครับตอบโจทย์ที่สุดแล้ว มี หลายๆท่านที่โทรเข้ามานะครับทุเรียนไม่โตเลยนะครับทุเรียนเนี่ยไม่โตเลยทำยังไงก็ไม่หายเอาอะไรมาฉีดก็ไม่หายนะครับ ใส่อะไรก็ไม่ยอมไปไหน ก็เลยมาเจอคลิปของคุณเนมเนี่ยคุณเนมบอกให้พรวนดินผมก็เลยลองทำตามดูยังไงก็ไม่มีอะไรเสียแล้วผลปรากฏว่าโอ้โหทุเรียนโตวันโตคืนเลยนะครับแค่พรวนดินเองไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เนี่ยดูต้นนี้สวยมากนะครับ เนี่ยไถแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาทำวิดีโออีก ทีหนึ่งอยู่นะครับ ที่ผมถ่ายตอนรถไถทำงานเนี่ยหลายๆท่านสงสัยว่าผมไถยังไงทำยังไงพรวนดินยังไงนะครับ เอาวันนี้เดี๋ยวพามาให้ดูจะได้เห็นการทำงานนะไถก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหม ปลายทรงพุ่ม ใบตรงนี้นะครับเราก็ไถตรงนี้ ไม่ต้องไถเข้าไปข้างในนะครับเสร็จแล้วก็ไถแล้วตากดินไว้ก็ไถดันขึ้นมากลบขึ้นมาอีกให้มัน อยู่ในสภาพเดิมนะครับเนี่ยดินก็จะโปร่ง นะดินก็จะโปร่ง รากไม้น้ำก็จะซึมลงง่ายรากก็จะเดินดี ในเมื่อรากเดินดีนะครับยอดไปดีแน่นอนเดี๋ยวรออัปเดตกดติดตามไว้นะครับแปลงนี้ คอยดูนะครับ ว่าหลังจากที่พรวนดินไปแล้วนะครับพรวนดินไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไง ทำให้เสร็จก่อนฝนมานะครับ รองรับเลยนะครับรองรับเลยเพราะหน้าฝนทุเรียนมันโตอยู่แล้วนะครับทุเรียนมันมีการเจริญเติบโตที่ดีเราก็ต้องเตรียมพร้อมดินให้เตรียมดินให้พร้อมนะครับ เตรียมดินให้พร้อมแต่สวนไหนที่ทำเป็นโคกกลมไปแล้วนะครับโคกกลมไปแล้วแล้วยกโคกสูงไปแล้ว ก็ไม่แนะนำว่าให้ทำแบบนี้มันจะยุ่งยากนะครับเราก็แค่ พรวนเล็กๆน้อยๆบริเวณรอบๆปลายทรงพุ่มเล็กๆน้อยๆเพื่อให้น้ำมัน ซึมลงไปได้แค่นั้นเองนะครับเวลาเราหว่านปุ๋ย เราให้น้ำมันจะได้ไม่ไหลลงข้างล่างหมดนะครับ ให้มันไหลลงซอกตรงที่เราพรวนดินเราอะไรนะครับ ต้นนี้โดนล่มไม้นะครับนี่มีต้นไม้อยู่ข้างๆมันก็เลยไม่ค่อยโตเลยนะครับแถวนั้นก็เหมือนกันไม่สวยเลยนะครับ เพราะว่ามันติดกับต้นยูคานะครับ เริ่มมาแถวนี้กิ่งสวยเลยนะครับ ถ้าเกิดไถทางนี้ได้ อีกทางหนึ่งนะแจ่มมากเลยนะครับดีมาก นะครับตรงนี้ดินมันแข็งครับ ดินมันแข็งแล้วก็ไม่มี แร่ธาตุอะไรมากมายนะครับเราก็ต้องเติมอินทรีย์ ตอนนี้ก็แต่งกิ่งไปแล้วนะครับ มูซันคิงยอดเขาเยอะนะครับมันจะแตกมั่วนะ เดี๋ยวผมจะ แผนกล้องไปกว้างๆให้ดูนะ ถือว่าโตไวนะครับแปลงเนี้ยถือว่าโตไว ตอนผมปลูกทีแรกๆต้นเล็กๆนะครับมูซันคิงซื้อต้นละ100 กว่าบาทนะครับ ต้นเล็กๆผ่านมาแค่ปีกว่าเองนะครับต้นไม้ทุเรียนในผมถือว่าเป็นพืชที่โตไวนะครับ นั่นต้นทุเรียนบ้านนะครับเดี๋ยวพาไปดู ทุเรียนป่า คือมันไม่ขึ้นแล้วก็เอาทุเรียนเม็ดมาปลูกเพื่อที่จะเปลี่ยนยอดนะครับ หลายต้นอยู่นะที่มันไม่ขึ้น มูซันคิงแปลงนี้ไม่ขึ้นประมาณสักเกือบ10 ต้นนะครับ แล้วก็มีตายอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนั้น ต้นนั้นเป็นเชื้อรามาตั้งแต่กำเนิดเลยนะครับ ไม่รู้แก้ยังไงไม่หายสักทีนะครับเพราะว่าตัวเขาป่วยของเขาเองนะครับ ก็ขี้เกียจแก้ก็เลยต้องปลูกใหม่ง่ายกว่านะครับบางทีการแก้ปัญหาก็ไม่ใช่ เป้าหมายสุดท้ายนะครับมันแก้ไปมันก็ไม่หายสักทีนึง ก็ต้องปลูกใหม่นะครับ ยอดตรงนี้โดนแมลงกินนะครับ แมง แถวบ้านผมเรียกแมงจีนูนนะครับ ได้ยอดออกมาใหม่ หลีกเลี่ยงเลยนะครับ อัดแมกนีเซียมเลยนะครับ ให้มันแก่ไวที่สุดพอมันแก่เสร็จแล้วมันก็จะไม่มากิน เราต้องใช้วิชามานิดนึงนะครับกับแมลงพวกนี้เพราะว่าเราฉีดยามันฉีดยาไม่ค่อยตายครับแมลงปีกแข็ง ค่อนข้างตายยาก เร่งใบให้แก่ไปเลยนะครับ แต่บางทีก็แก่ไม่ทันหรอกเพราะมันกินวันสองวันนะครับกินวันสองวันหมดต้นแล้ว หญ้าตรงนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับหญ้าตรงนี้ก็ปล่อยไว้ก่อน เพราะว่าหน้าแล้ง ยังอีกยาวนานนะครับฝนยังไม่มาเลยนะบ้านผมนี่ฝนยังไม่ตกเลยนะครับดีเมษาแล้วนะจะสงกรานต์แล้วปกติเนี่ยมันต้องมีฝนมาให้ 2-3 ครั้งแล้ว ให้ทุเรียนได้ยอด นะครับแต่ตอนนี้ไม่มาเลยนะครับ โอ้โหมือขับรถไถก็ขับน่ากลัวน่ากลัวนะ เหมือนจะเหยียบต้นทุเรียนผมอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยนะ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็พาเข้ามาดูนะครับ เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะ มาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ แต่ตั้งใจนะครับตรงกลางเนี่ยผมว่าจะปลูกมันทิ้งไว้นะครับขาย ต้นพันธุ์นะครับขายต่อพันธุ์ ขายลำมันนะครับเพราะว่าราคาดีนะครับแถวบ้านผมกำลังฮิตกลับมาอีกมีพื้นที่ตรงไหนผมใส่มันไว้หมดเลยนะครับปลูกมันไว้ขายต้นพันธุ์อย่างเดียว โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับเอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูทุเรียนแปลงหลังบ้านนะครับแล้วก็ทุเรียนแปลงใหญ่กัน ตอนนี้ลูกก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับมี ลูกไซส์ใหญ่ไซส์เท่ากำปั้นก็มีเป็นดอกกำลังบานก็มีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูโอเคครับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ